Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ ปิดสแกนไวรัสบน Windows สิบเอ็ด กันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ สงสัยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการปิดกันเลยนะครับซึ่งมันจะมีอยู่ สอง วิธีนะครับเป็นวิธีแบบชั่วคราวกับวิธีแบบปิดได้ตลอดนะท่านผู้ชมนะเราจะสอนทั้ง สอง วิธีเลยนะครับแนะนำดูคลิปนี้จบนะครับก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะฮะท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับก็ มาที่ด้านล่างกันก่อนเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงช่อง search นะพิมพ์ได้เลยนะเห็นไหมอ่าพิมพ์ได้เลยพิมพ์คำว่า Windows นะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ พิมพ์คำว่า Windows นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า Security นะ นี่เห็นไหม W I N D O W S นะครับเป็นมาร์กแล้วก็ S E มันจะขึ้นมาเลย Security Windows Security ตรงนี้ขึ้นมานะครับกดเข้าไปได้เลยนะฮะนี่ ดูนะปึ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะอ่าส่วนต่อมานะครับเราก็ ไปดูนะครับคำว่า Virus and Threat Protection ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมตรงนี้นะบรรทัดนี้นะกดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมก็วิธีการนี้จะเป็นการปิดแบบชั่วคราวนะเราก็ไปกดคำว่า manage setting ตรงนี้นะครับเห็นไหม manage setting กดที่เข้าไป แล้วก็กดปิดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ real, real time protection นะครับมันก็จะให้เรากด yes นะครับนี่ปิดไปแล้วแล้วก็ปิดในส่วนของ cloud delivery protection อย่างนี้นะครับในนี้มันก็จะแจ้งเตือนมานะครับด้านล่างขวาก็กากบาทไปแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับปิดให้หมดเลยนะครับมันจะปิดได้หมดเลยนะครับประมาณนี้เลย นะฮะนี่ อ่าอันนี้เป็นการปิดแบบชั่วคราวนะท่านผู้ชมนะอ่าวิธีต่อมานะครับเราจะสอนแบบปิดแบบเอ่อถาวรนะครับคือปิดชั่วคราวนี่บางทีเราปิดไว้เฉยๆนะครับบางทีเราลงโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าที่มันแบบว่ามองเห็นว่าเป็นไวรัสนะฮะท่านผู้ชมเออมันก็จะเป็นการปิดแบบนี้นะถ้าปิดแบบถาวรก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็กดกากบาทออกไปก่อนนะฮะส่วนต่อมานะครับเป็นวิธีการปิดแบบถาวรนะท่านผู้ชมนะอ่าก็ไปกดคลิกขวาที่รูปสตาร์ทได้เลยนะเห็นไหมรูปสตาร์ทตรงนี้นะครับนี่กดคลิกขวาขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกคำว่า run นะหรือว่ากดอ่า search ตรงนี้นะแล้วพิมพ์คำว่า run นะครับท่านผู้ชมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็กดเลือกเข้าไปได้เลยปึ๊บมันก็ขึ้นมาที่มุมล่างขวานะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้เราจะใส่คำสั่งเข้าไปนะครับเป็น g p e d i t m s c นะครับนี่ g e p นะ อ่า g p e d i t m s c นะครับจากนั้นกดโอ อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็ให้เรานะครับไปเลือกที่คำว่า ตรงนี้นะครับนี่เลือกที่คำว่า administrator ตรงนี้นะ administrator template ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ อ่านะขยายให้ดูนะครับมันจะชื่อตรงนี้นะครับ administrator template ตรงนี้นะครับกดเข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า Windows อ่า Companion นะตรงนี้นะครับ Windows Companion กดดับเบิลคลิกเข้าไปอ่า แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Microsoft Defender นะท่านผู้ชมนะอ่าใน Microsoft Defender อ่า Antivirus ตรงนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนหานะครับ นี่เลื่อนหานะคำว่า turn off Microsoft turn off Microsoft Defender Antivirus ตรงนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะฮะท่านผู้ชม เราก็เลือกได้นะระหว่างอ่า enable หรือว่า disable นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งอ่าถ้าเราต้องการปิดแบบถาวรเนี่ยให้ไปกดที่คำว่าอ่าตรงนี้นะครับ enable ตรงนี้นี่ enable ตรงนี้นะเห็นไหมอ่าแล้วก็กด apply นะฮะแค่นั้นเองนะครับมันจะเป็นการปิดถาวรเลยนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วกดโอเคปึ๊บแล้วเราก็กด search ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะ Windows Security ดูนะปึ๊บแล้วก็ Windows ตรงนี้นะครับนี่ Windows and Threat Protection แล้วกด Manage Setting ตรงนี้ปึ๊บนี่เราก็มากดไล่ปิดได้นะ ไล่ปิดได้นี่ ปิดได้หมดเลยนี่ yes yes นี่ปิดได้หมดเลยไวรุงไวรัสนะครับปิดได้หมดเลยอ่าหลังจากที่ตอนแรกมันปิดไม่ได้นะสำหรับคนที่ปิดไม่ได้นะครับ แต่อันนี้พี่ทำให้แล้วคือมันปิดได้แล้วนะครับอ่าทีนี้พี่ก็จะเปิดไว้เนาะอืมอ่าสำหรับใครที่ไปลงโปรกงโปรแกรมอะไรก็ไปไปปิดไปปิดได้นะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันวิธีการปิดอ่าสแกนไวรัสนะครับบน Windows สิบเอ็ด นะสำหรับใครที่จะไปทำตามก็ทำได้เลยทำตามวิธีของพี่ได้เลยนะครับ พี่แปะไปแล้วนะ หรือว่าสอนมาแล้วแบบนี้เลยนะครับอืมบน Windows สิบเอ็ด นะอันนี้เหมาะสำหรับบน Windows สิบเอ็ด ก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอ่าเราปิดไวปิดสแกนไวรัสนี่มันมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะโดนไวรัสโจมตีได้นะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะยกเว้นแต่ว่าเราต้องการปิดเพื่ออัปเดตหรือว่าลงโปรแกรมอะไรที่มันสำคัญสำคัญจริงๆนะครับท่านผู้ชมมันถึงจะแนะนำให้มาปิดนะท่านผู้ชมนะอ่าแต่ว่าถ้าเปิดเนี่ยมันก็จะป้องกันเครื่องเราได้ระดับหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามีระบบป้องกันอ่า Windows หรือว่าคอมเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเอ่อประมาณหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิธีการปิดอ่า Windows ปิดสแกนไวรัส Windows สิบเอ็ด นะท่านผู้ชมนะอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู